รถกระบะซิ่งนะครับนะฮะหรือจะเป็นเขียวทองคันนี้นะครับ
เขียวเหนียวซับ
All New แปลงหน้าบี MU-X นะดาว
ศูนย์บาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสิบสองเดือนทั่วประเทศ
ประกันภัยประกันยนต์มาช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะส่งฟรี ภายในเดือนพร้อมลอตเตอรี่อีก
ธันวาคม หนึ่งร้อยใบค่ะ
สนใจโทรด่วนเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สอง
สวัสดีครับพบกับวิเลนโบนะครับวันนี้มาครับเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทำรถกระบะซิ่งนะครับนะฮะวันนี้นะครับคันแรกเลยครับสีเหลืองบับเบิ้ลบีครับนะฮะกระจังหน้าใหม่ daylight ใส่ฝาคาร์บอนนะครับแล้วก็แม็กนะฮะลูกค้ารายนี้เลือกเป็น ซี ยี่สิบแปดนะครับ wrap Kevlar นะครับ
ใช่แล้ว
ประตูซ้ายขวาหน้าหลังให้ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็นะครับโปรโมชั่นมหัศจรรย์นะครับวันนี้สวิตจัดโปรหนักๆรัวๆนะครับพวงมาลัยนานี่นะครับแล้วก็ราคาครับ เอาที่ว่าผ่อนแบบสบายๆเลยนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะครับผ่อนทีเดือน
ธันวาคม
พร้อมลอตเตอรี่อีก
หนึ่งร้อยใบ
เอาจุกๆไปเลยครับผมฮะ
ใช่แล้ว
คันแรกก็หนาวขนาดนี้นะครับคันต่อมานะครับจะเป็น
สีแดงแก้ว
สีแดงนะครับแดงสดทะเลเพลิงนะครับเป็น วีโก้แชมป์หน้าฟอร์จูเนอร์นะครับ
ครับผม
คันนี้ใส่ล้อเวลให้ขอบดำตัดแดงนะครับ
อ่า
และสิ่งสำคัญครับโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับนะฮะใช้เงินดาวเพียง
ศูนย์บาท
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์จัดส่งฟรี
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสิบสองเดือนทั่วประเทศ
พร้อมลอตเตอรี่อีก
หนึ่งร้อยใบนะจ๊ะ
ผ่อนทีเดือน
ธันวาคม
ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาท โอ้โหเบาหวิวเลยนะครับนะฮะอยากได้ต้องรีบมาครับวิเลนโบกลับมาอีกแล้วนะครับ
หกพันบาท Come back
ขาวนะครับมันรู้อยู่แล้วขาวจากโรงงานครับแต่ล้อที่ใส่ครับนะฮะสวยไหมครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้เงินดาวเพียง
ศูนย์บาท
ผ่อนทีเดือน
ธันวาคม
ลอตเตอรี่อีก
หนึ่งร้อยใบ
หรือจะเป็นเขียวตองคันนี้นะครับ
เขียวเหนียวซับมาก
โอ้โหครับปี สองพันสิบสาม นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับอ่านะฮะได้เลยนะครับล้อนะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่
เจ็ดพันบาท จัดไป
ซี อี สามสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับรถแนวซิ่งๆนะใครอยากได้นะฮะเอาไปขับขี่นะครับนะฮะนะฮะเท่ระเบิดเถิดเทิงนะครับพร้อมลุ้นรับเงินล้านอีกนะคือลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะฮะและยินดีจ่ายค่างวดให้นะไปผ่อนที่เดือนธันวา
ธันวาคมครับ
นะ บูพาวเวอร์นะครับเป็น X Series สีดำนะครับ วีโก้แชมป์หน้าทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ อีซู All New แปลงหน้าบี MU-X นะมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ใส่ล้อใหม่ยางใหม่ให้เป็นล้อเวลขอบดำนะฮะขอบสิบแปด แล้วก็ราคาครับนะฮะ ถูกมากครับ
เท่าไหร่คะ
ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะครับ
เก้าพันบาท
นะฮะแล้วก็ใช้ไปยาวๆครับไปผ่อนทีเดือน
ธันวาคม
พร้อมลอตเตอรี่อีก
หนึ่งร้อยใบ
นะฮะคันสุดท้ายครับเป็น Blue Power ครับ แม็กใหม่ยางใหม่คันนี้นะเป็นสีน้ำเงินแก้วนะฮะเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะฮะเฮียสุวิทย์ยังแปลกใจเลยทำไมสีนี้ขายดีอ๋อ ก็เห็นรถแล้วมันสวยอย่างนี้จริง ๆนะครับนะครับ วันนี้ความสวยของน้องเต้กับความสวยของรถนะครับ นะกินกันไม่ลงครับ แต่ที่คือเหมือนกันคือครับใช้เงินดาวเพียง
ศูนย์บาท
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือนทั่วประเทศ
จัดส่งฟรี ผ่อนที่เดือน
ธันวาคม
พร้อมลอตเตอรี่อีก
หนึ่งร้อยใบ
นะครับ ย้ำเลยนะครับผ่อนที่เดือนธันวาคม พร้อมลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบนะครับ
ใช่แล้ว
นะฮะผ่อนที่เดือนธันวาคมพร้อมลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบนะครับแฟนเพจที่รักครับ ถ้าเป็นรถแนวเรนโบว์นะฮะต้องที่นี่ที่เดียวนะฮะของแท้ได้ดั้งเดิมคือ
เก้าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกและดี
โปรโมชั่นซื้อแล้วรวย ดาว
ศูนย์บาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือนทั่วประเทศ
จัดส่งฟรี ภายในเดือน
ธันวาคม
พร้อมลอตเตอรี่อีก
หนึ่งร้อยใบค่ะ
สนใจโทรด่วนเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สอง
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สองอีกครั้ง
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สองค่ะ
ที่นี่ที่เดียวคือ
เก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกและด
โทรและดี
ี